วันนี้ขอมาจากขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในด้านสมรรถนะทางการรบ ซึ่งก็คือ AGM 114 Hellfire II หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Hellfire 2 ขีปนาวุธ Hellfire 2 เป็นอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นดินที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของมันคือความแม่นยำสูง การทำงานแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์และยังสามารถติดตั้งกับทั้งเฮลิคอปเตอร์รบ เครื่องบินโจมตีไร้คนขับและยานพาหนะทางบกบางชนิด Hellfire 2 ได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่เป็นเกราะ เช่นรถถังหรือยานเกราะต่อสู้รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกันแน่นหนา ด้วยระยะยิงประมาณ 8 กิโลเมตร และหัวรบเจาะเกราะที่ทรงพลัง Hellfire 2 สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ จุดแข็งที่สำคัญคือระบบนำวิถีแบบเลเซอร์กึ่ง active ซึ่งช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลดความเสียหายข้างเคียง และเพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จ นอกจากความสามารถในการเจาะเกราะแล้ว Hellfire 2 ยังมีรุ่นย่อยหลายแบบ เช่นรุ่นที่ใช้หัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับโจมตีสิ่งก่อสร้าง รุ่นเจาะเกราะ2ชั้นสำหรับทำลายรถถังสมัยใหม่ และรุ่นที่สามารถโจมตีเป้าหมายแบบ Top Attack คือโจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นจุดอ่อนของเกราะรถถัง สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธ Hellfire 2 มีบทบาทสำคัญคือการใช้งานจริงในหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางเอเชียหรือพื้นที่ความขัดแย้งอื่นๆ เรามักเห็นภาพเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่าง AH-64 Apache ยิง Hellfire เพื่อทำลายรถถังหรือกลุ่มเป้าหมายสำคัญ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าอาวุธชนิดนี้มีประสิทธิภาพสูง และสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีอย่างมาก อย่างไรก็ตามเราควรตระหนักด้วยว่าขีปนาวุธชนิดนี้คืออาวุธสงครามที่มีพลังทำลายสูง แม้จะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่การใช้งานก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และคำนึงถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรม สรุปแล้ว AGM 114 Hellfire II ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการรบ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างความแม่นยำ พลังทำลาย และการใช้งานที่ยืดหยุ่น Hellfire II เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดินที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักคือเพื่อทำลายยานเกราะ รถถังและสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกันแน่นหนา ขีปนาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาให้มีความแม่นยำสูง ใช้ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์กึ่ง active ที่สามารถชี้เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทำให้ลดความเสียหายต่อสิ่งรอบข้าง ด้วยระยะยิงประมาณ 8 กิโลเมตร Hellfire II สามารถยิงจากระยะปลอดภัยและยังคงรักษาประสิทธิภาพการโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยม หัวรบเจาะเกราะของมันสามารถทำลายรถถังที่มีเกราะหนาได้ภายในนัดเดียว นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจหลากหลาย เช่นรุ่นเจาะเกราะสองชั้น รุ่นทำลายสิ่งปลูกสร้าง และรุ่นที่ใช้โจมตีเป้าหมายจากด้านบน ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนของเกราะรถถัง Hellfire II ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายสมรภูมิรบ โดยเฉพาะในตะวันออกกลางเรามักเห็นมันติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบเอแพชีหรือบนโดรนลาดตระเวนทำให้สามารถกำจัดเป้าหมายสำคัญได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ประสิทธิภาพเหล่านี้ทำให้ Hellfire II กลายเป็นอาวุธหลักของหลายประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางการรบ แต่ในอีกมุมหนึ่ง Hellfire II ก็เป็นตัวอย่างของอาวุธที่สะท้อนถึงพลังการทำลายอันมหาศาล อาวุธชนิดนี้แม้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงและการป้องกันประเทศ แต่หากใช้อย่างไม่ระมัดระวังก็อาจสร้างความเสียหายและผลกระทบต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้ ดังนั้น Hellfire II จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหาร ที่ผสมผสานความแม่นยำความรุนแรงและความรับผิดชอบในการใช้งานเข้าด้วยกัน นี่คือเรื่องราวของ AGM 114 Hellfire II ขีปนาวุธที่ทั้งโลกต่างให้ความสนใจ และยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะหนึ่งในอาวุธที่เปลี่ยนแปลงวิธีการรบในยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง